สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาจำลองการเป็นพายุทอร์นาโดนั่นเองซึ่งเราสี่คนเนี่ย
จำลองทำไมอ่ะ
จะมาแข่งกัน <laughs> นี่เจ้าหวีมีระบบแบบกาชาด้วยคุณยายครูบอดี้เห็นปะ
โอ้ โห
ไอ้
ไหนไหนชอบจังเลยกาชาเนี่ยขอดูหน่อย
ดูดิโอ้เปิดพายุปะไปเป็นทอร์นาโดกันดีกว่าวู้วู้
ระบบกินตัง
Let's go
อุ๊ยมาถึงเลเวล1มันต้องเริ่มจากอะไรอ่ะพัดเหรอพัดผลไม้พัดผลไม้ พัดถังขยะ ถังขยะก็ได้ด้วย อะไรอ่ะบ้านได้ปะบ้านได้ปะขอลองนี่ครับเป็นพายุขนาดจิ๋วนะครับของเรายังพัดบ้านไม่ได้พัดต้นไม้ได้ยังยากนะครับ40 45ถึงจะพัดได้อ๋อมันมีตัวเลขบอกตอนนี้เรา20แล้วพัดถังขยะไปก่อนละกัน
เจ้าต่อตอร์ปิโดยายมาหาแล้วจ้า
อุ้ยคุณยาย อุ้ยพัดเพื่อนได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่สามารถพัดเพื่อนได้
นี่แหละ
เอะ
เนี่ยนี่พัดเพื่อนอุ้ยคนนี้มีพลังป้องกันโอ้ยเจ้าหมีนี่แหละ
อุ้ย
เป็นไง
แก้แค้น
ดูพายุชั้นใหญ่แล้ว159อุ้ยใครอะสีแดง โอ้ยโดนอะไรอะ
โดนหมีแก้แค้น
อ๋อมันกดแก้แค้นได้ด้วยเหรอ ไม่เป็นไรเราสามารถมาเปิดตรงนี้ได้เหรออ่ะเราจะมาเปิดกาชากันนะครับ มาขอระดับแบบ legend โห epic แล้วอย่างนี้เราทำไงอ่ะ skin หรอแล้วเราก็ใส่ติดตั้งโอเคไหนเข้าไปดูซิว่าเปลี่ยนจริงไหม ปึ๊บมาแล้วเอ้ยนี่ไงระดับ epic มาแล้ววู้ เริ่มจากอันเล็กๆก่อนนะครับ แล้วค่อยไต่ระดับแบบอันเบลเลอร์ไปเรื่อยๆมาซึ่งเราจะแข็งแกร่งในนี้แน่นอน เราต้องพัดบ้านให้ได้นะครับเป้าหมายหลักของเราอุ้ยนี่ไงหลุมศพ มาหลุมศพเจอพายุดูดเข้าไปวู้อุ้ย300 400แล้วทุกคน500แล้ว อุ้ยมีคนด้วยพัดคนจ้า บ้านยังไม่ได้นะครับอุ้ยมีพายุขนาดใหญ่กำลังมาตรงนี้ อุ้ยสีแดงไม่ ช่วยด้วยไปก่อนแล้วต้นไม้ต้นไม้ อุ้ยอย่ามาหาฉันอย่ามาหาฉันไปที่อื่นก่อนโอเค ตอนนี้เราจุกหลบมาก่อนนะครับมีแต่คนจะเล่นงาน
เฮ้ยใครอะใครอะตรงนั้นน่ะใครอะจ๊ะเอมานี่มา
ครูบอดี้ยา
มานี่เร็วเร็วมันรวมกันมันกว่าปะล่ะปะล่ะ
ไม่ไปไกลๆฉันเลย
อ่ะไม่แกล้งก็ได้ไปก็ได้อ่ะ
ไป ตอนนี้บ้านได้ยังบ้านยังไม่ได้เจ้าหมีอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เจ้าหมีหนีอยู่ไหนหรอ
ฉันอยู่ชายหาดแล้วเนี่ย
จริงหรออยู่ชายหาดแล้วหรอ
ใช่ กินคนก่อนวืบพัดคนเข้ามา ดิ
จะต่อตอปิโดอย่ามาหายายนะยายยังไม่เท่าไหร่เอง
โอ้โหไม่เท่าไหร่แต่เยอะกว่าฉันเอ้ยมีสายฟ้าคืออะไรอ่ะ
แกมีสายฟ้าได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเมื่อกี้เจอสายฟ้าด้วยอ่ะ
โอ้โหแสดงว่าแกเป็นเทพเจ้าแน่เลยเลยมีสายฟ้าเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมี VIP ตรงกลางอ่ะขอลองได้ปะ399 Robux เข้าไปได้ไปปั๊มได้โอเคขอลอง อย่างนี้ก็ได้คนเดียวดิใช่ปะ เฮ้ยเข้ามาได้ด้วย นี่โอ้โหที่ VIP นะครับเราจะได้ไม่โดนคนอื่นกินนะครับเป็นไงโอ้ยเป็น 5,000 เลย
อุ้ยขี้โกงขี้โกงยายก็เข้าไม่ได้อะสิถ้ายายจะเข้ายายต้องซื้อ VIP เนี่ยฮะ
ใช่มันต้อง VIP แต่ว่า
โอเค ถ้าเข้าตรงนั้นไม่ได้งั้นเข้ามาอยู่ด้วยกันเลย
โอ้นั่นแกโดนไปละเรียบร้อย รู้ว่าครูบอดีแกนี่ VIP ยังไม่เกิดมาเลยอะเนาะนานมากอะ
โอ้โหจะรอไปก่อนแล้วกันนะ
อะ เฮ้ยแล้วทำไมกล่องของขวัญ <laughs> กล่องของขวัญเป็นอย่างเงี้ยนี่มาแล้ว กินบ้านได้แล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวไปทางอื่นไปทางอื่น
อุ้ยกินบ้านได้แล้วอุ้ยครูบอดีไหนไหนบอกจะเล่นกันไงเฮ้ยระวังไอ้เจ้าตัวสีแดงมันใหญ่มากนะน่ะเห็นปะ
นี่ ใช่มันใหญ่มากแล้ว
ฉันกลับก่อนดีกว่านี่มาบ้านสโนว์ดีกว่าบ้านหิมะยังไม่มาเลยบ้านหิมะได้ยังนี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาพายุนะครับมากลืนกินหิมะตรงนี้ ฮึบบ้านหิมะเรียบร้อยเป็นไง โอ้ยสุดยอดทุกคน เฮ้ยมันเหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ย <laughs> เล่นไปก็เพลินนะเนี่ยดู กวาดไป
ไอ้นี่
ทุกอย่างเลย
เจ้าตาตาบีโดช่วยหมีด้วย
อุ้ยเจ้าหมี แกโดนอะไรมา
โดนมันฆ่าโดนตัวใหญ่ฆ่าแล้วหมีก็กดแก้แค้น
เอาเหรออ๋อมันจะเริ่มใหม่ป่ะถ้ากดแก้แค้นอ่ะ
ไอ้มันก็เริ่มใหม่อ่ะ
นี่เจ้าหมีฉันกินตึกได้แล้วเห็นปะ
อาเอ แกนนี
เก่งจัง่เลยอ่ะ
อะไรเล่านี่แกจะกินฉันอีกแล้วฉันไม่เบื่อแกฉันบ้างเหรอฮะ
แกนนี่
อู้
คิดถึงจุงเบย
นี่มาทำอะไรกันตรงนี้
ได้เดี๋ยวฟ้อง
ก็
เนี่ย
กินหมีหน่อย
เอ๊ะ
รวมอ้าวแกเดินเข้ามาเองนะโอเคเรียบร้อยกินพวกแกได้แล้วแกนี่คูบอดิฉันกินตึกต่อแล้วอุ้ยที่หนึ่งมันมานี่ครับที่หนึ่งที่เป็นมงกุฎนะครับ เขากำลังแข่งกับฉันอยู่ มาเอาใจช่วยต่อตอร์ปิโดโดยการกดไลค์ด้วยนะเราต้องกินตึกตรงนี้นะครับเพื่อแข่งกับเขาอย่าบอกนะว่า
กินได
เจ้าหมี
้
เฮ้ยมันมาทางนี้แย่แล้ว
ไอ้เจ้าต่อทอร์ปิโดมันจะทำร้ายนายอ่ะดูดิ
ใช่เจ้าหมีช่วยด้วย
กินก่อน เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำอะไรสิ่งผิดขวางให้แกให้อ่ะ อุ้ย
อุ้ยเจ้าหมีขอโทษ มันมาหาฉันทำไมมันมาเร็วจังเลยอ่ะ เฮ้ยใช้โล่กันได้ปะโล่มาเร็ว โล่ ไม่ อ้าวไม่ทันแล้ว ทำการแก้แค้น
แก้แค้นเจ้าต่อตอร์ปิโด <laughs> กดแก้แค้น
แก้แค้น79 Robux หน่อยแน่เอาไป แก้แค้น เรียบร้อย <laughs> ระเบิดไปเลย โอเคขอกลับไปที่เดิม49 Robux อันนี้คือ เอ้ยกลับมาแบบเดิมได้เหรอ ถ้าคูณ2อ่ะคูณ2ได้ปะ ทำไมได้ยินเหมือนเสียงซอมบี้เลยไอ้นี่
มันอยู่ในหลุมศพไอ้พวกตัวในหลุมศพอะเวลาดูดเข้าไปแล้วมันจะมีเสียง
จริงเหรอ
ไอ้ลองดิ
เออจริงจริงจริงมีเสียงจริงด้วย
เหมือนแกนี่ด้วยประเด็น
เสียงเหมือนแกแหละไม่เหมือนฉันหรอก
ก็เหมือนแกนี่เลยเหรอ
อุ้ยบ้านใหญ่มากอันเนี้ย <laughs> กินบ้านใหญ่ โหดมาก แต่ว่าแมปมันก็ไม่ได้กว้างนะเจ้าหมี
แมปไม่ได้กว้างเหรอแมปนิดเดียวเองเนี่ยดูดิ
ใช่แป๊บเดียวก็เจอกันแล้วอ่ะ
เนี่ย นิดเดียวเองเนี่ยดูดิเนี่ย
เออมัน
ถ้ารอบนี้แกกินฉันอีกรอบหนึ่งนะฉันจะกินแก
ไม่ใครจะกินแกเราเจ้าหมี
บอกเลยกินตึกกำลังกินตึกอยู่เนี่ย
งั้นฉันไปฟาร์มตรงกลางก็ได้นี่ไปฟาร์มตรงกลางดีกว่า
นี่ กินตึกกินตึก
ไหนขอดูดิ
นี่กินตึกกินตึกนี่กินตึก
นี่ครับเจ้าหมีสีแดงนะครับอุ้ยเจ้าหมีที่1แล้วว่า
กินตึก กินจนได้ที่หนึ่งเลยดู
โหดมากอ่ะ
เป็นไง จะสู้กับฉันเหรอฮะแกคิดว่าแกจะสู้กับฉันได้เหรอ
กับต่อตอร์ปิโดยายพาเพื่อนมาหา
อุ้ยได้เลยฉันจัดการให้
มาดิ มาดิ
ฉันจัดการให้
ไปเอาเพื่อนแกมา
ดิ
ขอบใจมากเอก
นี่แก
ฉันบอกให้แกกินมันไม่ใช่กินฉัน
โอ้
น้ำหน้า
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่เอาลำดับ3เลย นี่ขนาดอยู่ห้อง VIP นะเนี่ยเดี๋ยวขอสุ่มหน่อยว่าขายไซเบอร์มีอะไรบ้างอยากได้เนี่ย UFO อ่ะทุกคนถ้าเปิด375จะได้ปะเปิดได้3ใบใช่ไหมโอเคลองดูนะครับ UFO ได้ 2% ก็ได้นะ ดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง จะดึง ได้สายฟ้าอีปีกโอ้ไม่ได้ UFO นะทุกคน อ่ะถ้าเปิดแบบ10ใบอ่ะเปิด10ใบเลย มา นี่เลยแบบนี้ไปเลยเรียงกัน จะดึงอุ้ยได้ UFO Legendary ใส่เลยใส่เลยมา นี่ครับติดตั้งเอา skin ไม่เปลี่ยนอ่ะหรือว่าต้องออกเข้าใหม่เฮ้ยเดี๋ยวออกเข้าใหม่แป๊บทุกคน อ่ะออกใหม่แล้วนะครับลองดูกลับเข้าไปเป็น UFO ไหมเอ้า มันเป็น UFO level 1 no ไม่เป็นไรโอ้โหรีบออกเข้าใหม่นะเนี่ยนึกว่ามันจะกลับให้เหมือนเดิมทุกคนเฮ้ยไม่เป็นไรเรามีแผน2มีแผน2ตอนนี้เจ้าหมีมันที่1กับคูวารินั่นน่ะข้างหน้าอยู่ที่2ไหนเจ้าหมีอยู่ไหนเจ้าหมีมันน่าจะอยู่ตรงตึกแน่เลยทุกคนอุ้ยบายเข้า VIP ก่อนแล้วเฮ้ยเกือบไปอ๋อจะกินฉันเหรอฝันไปเถอะ
เฮ้ยอยู่ข้างในสบายหรือเปล่า
โอ้พวกแกเดี๋ยวโดนแน่ไหนเจ้าหมีอยู่ไหน
ทำไมจะทำอะไรไอ้เจ้าตัวจ้อย <laughs>
อะไรอ่ะ UFO
ใช่ฉันคือ UFO เห็นไหม
ทำไมรับนิดเดียวเองอ่ะ
เดี๋ยวนะบ้านมันช่วยด้วยติดอะ
ติดบ้านติดบ้านติด
น่ะ
วายติดติด
บ้านแย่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 
เจ้าหมี
ตึกโชว์เลย
วายติด
เจ้าหมี
เป็นไง
ติดติด
เจ้าหมี
เบ่งก่อนเบ่งก่อนอะไร
ช่วยหน่อยดิ
อยู่ไอ้นั้นไปเลยทั้งเกมอะ
ดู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 
เฮ้ยออกได้แล้วนี่ไง
โอ้ออกง่ายเฉยเลย
อย่าแย่งฉันดิ
โอ้พวกแก
นี่ไง
กันพวกแกต้องเจอนี่นิวเคลียร์โดนแน่
นี่
โอ้ยกลัวที่ไหน
ฉันจะกดนิวเคลียร์แล้วนะ
กลัว
กลัวเหรอ
เลยอุ้ย
เอา
ถ้าแกกด
กลัวกลัว
นะ
แต้มแกก็หายไปด้วยนะ
กลัว
ไม่นะ
ใช่น่า
3
อย่ากดนะเจ้าต่อ
กลัวน่ากลัว
2
ตอร์ปิโด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
1 กดนิวเคลีย
เดี๋ยว
อย่า
ร์ไ
อย่า
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
ป
กดจริง
ไม่
10
ใจเย็นๆ
ว้า
คุยกันก่อน
ไม่อย่ากด
10
คุยกันก่อน
ไม
9 8 พวกแกโดน
่
ใจเย็น
แน่เจอนิวเคลียร์
ก่อนเลย กินมันก่อนเลย
ยะ
กินมันก่อนกินมันก่อน
ต่อพี่ดอ
ไม่มีทางไม่มี
กินมันก่อน
กินมันกินมันกินมัน
ทาง
รวม
ให้ทัน
เอา
ร่างรวม
เร็ว
ไป
ร่างรวมร่างรวม
ว้ายลงล่างลง
โอ
ไป
ล่างลงล่าง
โอ้โห
้
ไอ้ทุเรศไอ้อัปลักษณ์
ย
เป็นไง
แย่มาก
ไอ้
<laughs> ในที่สุดฉันก็ที่หนึ่งใช้นิวเคลียร์นี่แหละแล้วตึกก็เป็นของฉัน
ไอ้ชั่ว
อยู่ไหนไอ้เจ้าต่ออยู่ไหนไปกินเจ้าต่อแล้วฉันกำลังฟาร์มอยู่
ยากหน่อยนะน้องเพราะว่าแบบ
ไม่ยากหรอกไม่ยาก
พี่ โนหนึ่ง
โนหนึ่งเหรอฮะหัวโนมากกว่าไม่ยาก
โอ้ ย
โอ้ตัว
หรอกแต่แค่แกไม่ยากหรอกนี่เนี่ย
นี่แหละโดนกินไปซะ เป็นไงโถแกโดนกินไปก็ดีละเจ้าหมีไหนใครจะมาอีกคุณมาดิมาเลย
ไม่ไปอ่ะ
เอา
รู้จักไหม
ไม่เจ้าหมีแกทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
มะเร็งคือพิษร้าย
โอเคทุกคนก็
ฉันก็เหมือนมะเร็งอะ
สำหรับวันนี้พายุทอร์นาโดก็จบไปแล้วนะครับ
น้ำหน้า
นี่แกเล่นอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ก้อนมะเร็งบอกไว้ก่อน เม็ดเล็กๆแต่ถึงตายได้
โอ้ย เข้าไปข้างในดีกว่านี่ครับพายุทอร์นาโดของเราก็กลับมาระดับต่ำนะครับซึ่งเจ้าหมีมันกดแก้แค้นโอเคขอไปปั๊มก่อนนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไปเลยวู้